สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดวงดาว นั่นก็คือดาวพระอาทิตย์นั่นเองนะคะ ซึ่งดาวพระอาทิตย์จะทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจะอยู่ในราศีพฤษภนี้ไปอีกประมาณ หนึ่ง เดือนเต็มกันเลยทีเดียวค่ะ การมาของดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้ได้ทำมุมตรีโกณร่วมกันกับดาวพระเสาร์ ซึ่งดาวพระอาทิตย์และดาวพระเสาร์นั้นเป็นดาวคู่ธาตุไฟนะคะ ก็จะยิ่งเพิ่มความร้อนแรง เพิ่มความมีพลังนะ เราจะมาพิจารณากันเลยค่ะว่าลัคนาราศีใดที่จะได้รับอิทธิพลด้านดี อิทธิพลด้านบวกจากดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้ เพราะฉะนั้นสมัยจะไม่ได้ยกมาทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีนะคะ เราจะยกมาในลัคนาราศีที่ได้รับอิทธิพลด้านดีๆ ไปเช็คกันได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิก ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ว่าในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรโยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะ ดาวพระอาทิตย์นั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของคุณค่ะ กัมมะหมายถึงการงาน หมายถึงอาชีพ หมายถึงการกระทำนะคะ ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวพระอาทิตย์ดวงนี้นะคะ จะทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีพฤษภค่ะ และต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งเล็งลัคนาพิจิกพอดิบพอดีค่ะการมาของดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้นอกจากเล็งลัคนาราศีพิจิกแล้ว ยังทำมุมตรีโกณร่วมกันกับดาวพระเสาร์ด้วยนะคะ ซึ่งดาวพระอาทิตย์และดาวพระเสาร์นั้นต่างก็เป็นดาวธาตุไฟทั้งคู่ค่ะ มาตรีโกณทำมุมกันแบบนี้นะคะ ก็จะส่งพลังให้กันมากขึ้น เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นจะมีไฟ มีพลัง มีความขยัน มีความกระตือรือร้นในเรื่องของการทำงานมากขึ้น ถ้าคุณจะต้องไปเจรจางานไปตกลงงานพูดคุยผลประโยชน์ต่างๆในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอย่างมากราบรื่นดีค่ะ สามารถคุยต่อรองได้ สามารถเจรจางานได้ มีกิจกรรมทางการงานที่ต้องติดต่อประชาสัมพันธ์ ที่ต้องเดินทางไปมาหาสู่ต้องดูแลลูกค้าต้องบริการลูกค้า งานลักษณะนี้จะมีมุมที่ดีเข้ามาค่ะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นได้เริ่มต้นงานบางอย่าง มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ริเริ่มสิ่งใหม่นะคะ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวของการเริ่มต้นนะ สมัยอยากจะให้ชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่สามารถทำได้นะ ในช่วงเช้าระหว่างหนึ่งเดือนตรงนี้ เปิดประตูบ้านเปิดหน้าต่าง รับแสงเช้าของพระอาทิตย์ รับแสงแรกของวันนะคะ มันจะทำให้ตัวคุณมีพลังมากขึ้น มีกำลังใจในการสู้ มีกำลังใจในการทำสิ่งต่างๆมากมาย และเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำสิ่งต่างๆได้อย่างดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีความเจริญก้าวหน้าทางเรื่องของการงานมากขึ้นนะ ใครที่ตกงาน ใครที่ว่างงานอยู่จังหวะนี้ก็ถือว่าเหมาะในการหางาน สามารถที่จะยื่นใบสมัครได้เลย คนรอบข้างให้การเกื้อหนุนสนับสนุน มีคนแนะนำช่องทางทำมาหากินให้กับคุณ ใครที่มีงานทำอยู่แล้วนะคะ ใครที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะ มีเกณฑ์ที่จะเติบโตค่ะ ใครที่ทำงานประจำนะ ได้รับการเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่ มีเกณฑ์ที่จะได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญสำคัญ มีเอ่อมีความเชื่อถือ มีเครดิตนะคะ มีโอกาสได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คนที่เป็นพนักงานเอ่อประจำตรงนี้เนี่ยต้องพยายามนะคะ พยายามสักนิดนึงในการที่จะแสดงถึงความตั้งใจ พยายามสร้างสรรค์ผลงานนะคะ แสดงออกถึงความมุ่งมั่น คุณจะได้รับโอกาสที่ดีอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ส่วนใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ เป็นเจ้าของร้านค้าไม่ว่าจะทางออฟไลน์ หรือออนไลน์ก็ตามแต่มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะ จังหวะนี้สามารถที่จะต่อยอดพัฒนาสายงานของตัวเองได้ มีเกณฑ์ที่จะข้องเกี่ยวกับเพศตรงข้ามค่ะ และมีเกณฑ์ที่จะได้ร่วมหุ้นร่วมลงทุนกับบุคคลอื่น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ญาติพี่น้อง คนในครอบครัวนะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้ที่พูดมาจะนำผลประโยชน์ที่ดีต่อการงาน มาสู่ตัวชาวลัคนาราศีพิจิกนั่นเองค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับชาวพิจิกในระหว่างหนึ่งเดือนตรงนี้นะ จะมีการโยกย้าย ไม่ว่าจะเป็นการโยกย้ายที่อยู่อาศัยโยกย้ายที่ทำงาน ถ้าตัวคุณไม่ได้โยกย้ายก็จะเป็นเกณฑ์ที่คุณเดินทางบ่อยมากขึ้น หรือถ้าตัวคุณไม่ได้โยกย้ายแฟนของคุณ คู่ครองของคุณ คนใกล้ตัวคุณนะคะ อย่างเช่นคนในครอบครัวเลยแบบใกล้ชิดกันมากๆ จะมีโอกาสได้โยกย้าย บางคนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางคนได้ย้ายแผนกย้ายสาขา บางคนย้ายกลับไปทำงานที่บ้านที่ต่างจังหวัด มีเกณฑ์เป็นไปได้ค่ะ ต้องพยายามวางแผนอนาคตของตัวเองด้วยนะ ใครที่ยังโสดอยู่มีเสน่ห์มากเลยนะ สำหรับชาวพิจิก และคำว่าเสน่ห์ตรงนี้ ไม่ได้มีเสน่ห์แรงเฉพาะเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ยังมีเสน่ห์ในด้านการพูดจา ยังมีเสน่ห์ในด้านการทำงานด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆสำหรับชาวพิจิกนะคร่าวๆประมาณนี้ค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวพิจิกทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ